สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับรวมส่ง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณแปดโตฮอดสิบโตนะครับอายุที่เหมาะสมกับ ห้ามื้อบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ ขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้องขวดละ ร้อยนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะครับ ท้องอ่อนท้องแก่ ใส่ได้นะพี่น้องว่าน้อยได้สิบมือ ยี่สิบมือก็ใส่ได้นะครับ มียาไล่แมลงนะครับแม็กเวลขวดละสองร้อยบาทนะพี่น้องเงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาท ไล่แมลงได้กำจัดไข่แมลงได้นะครับฉีดพ่นตามตรงว่าตามคอกได้นะครับบ่มีปัญหานะครับ ระวังอย่าให้ถึกน้ำนะครับ แล้วก็มีไม้เกาว่านะพี่น้องสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ รับประกันบ่เป็นสนิมนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมปัญญาเนตรอรุณฮะ อ่าเจ้าของฟาร์ม NAR เนตรอรุณฟาร์ม
เล่าประวัติ การเริ่มเลี้ยงจุดเริ่มต้นหนะครับ
ครับ
เริ่มมายังไงครับผม
เดิมทีแรกก็เอ่อเลี้ยงลูกผสมครับ
ครับ
อ่า <coughs> ก็เริ่มเลี้ยงลูกผสมมาได้ประมาณสักสิบปี ก็คิด เห็นแล้วก็เออมา จะทำคิดทำวัววัวประมาณเลือดร้อยบ้างก็เลย ยุบลูกผสม อ่าทั้งหมด แล้วก็ มาเริ่มต้นเลี้ยงวัวประมาณเลือดร้อยขึ้นมาก็มาทำร่วมกับลูกชาย ก็ช่วยกันพัฒนาขึ้นมา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ่าเอ่อเป็นประสบ อ่าผลความสำเร็จที่ที่น่าพอใจนะฮะที่ไทยจะทำบราห์มันเลือดร้อยขึ้นมา
แตกต่างกันไหมครับระหว่างลูกผสมกับเลือดร้อยในการเลี้ยงการดูแลครับ
เอ่อการดูแลการเอ่อจัดจัดการนี่ไม่ไม่แตกต่างกันครับเพราะว่าการกินอะไรก็ เราก็เตรียมวัตถุดิบหญ้าเป็นหลักแล้วก็มี ของผมก็มีละอองข้าวโพดอะมีคุณข้าวโพดเสริมบ้างแล้วก็ อาหารอ่าข้นก็คือทำผสมเองก็ทำกับไอ้วัวลูกยานมเนี่ย อ่าการจัดการไม่ไม่ต่างกันนะ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับผม
ทีนี้แม่แม่บล็อกที่ประมาณสามสิบสามสิบเศษได้แล้วมั้งฮะ แม่บล็อกที่เป็นเป็นแม่ที่อุ้มท้องนะฮะ
ครับ
ก็จะค่อยๆปรับ ขึ้นไปอีกเพราะมันมันไม่เพราะวัวที่ผมนำเข้าวันนี้เจ้าเรด้านี่มันแม่บล็อกเรายังไม่พอรองรับเก่า จริงๆมันต้องมีสักห้าสิบแม่ ถึงถึงถึงจะพ่อกลุ่มฝูงหนึ่งตัวมันก็จะ อ่าครับ
พอดีกัน นี่นะครับพี่น้อง พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดหกสิบไร่แล้วแล้วก็อยู่ข้างนอกที่ผมทำแปลงหญ้าแปลงโกล่าวันนั้นยี่สิบสองไร่
ครับ
ไอ้แปลงนี้ก็ทำโรงเรือนแล้วก็ปล่อยแปลงเดิน
ครับ
และเล็มไปเพราะว่าเย็นมาก็มีเครื่องช็อปหญ้าช็อปมาให้กินช่วงเย็น อีก
ก็ถือว่า สุขภาพของวัว การปล่อยแปลงกับการเลี้ยงขังคอกนี่แตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันครับเพราะว่าการบัวจริงๆสัตว์พวกนี้เราเราต้องต้องเดินแปลงบ้างฮะเพราะว่าถ้าเราขังคอกมัน อ่าผมผมดูการเจริญเติบโตแล้วมันมันสู้เดินแปลงไม่ได้ มันมันจะต้องได้เดินแปลงบ้าง
ครับ การดูแลเรื่องโรคล่ะครับ
ก็ส่วนใหญ่โลกก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากมายก็ เราก็ ต้องดูแลเขาให้ดีคือเพราะว่างัวตรงนี้ ราคาเขาค่อนข้างจะอ่าสูง ก็มีก็ต้องดูเช้าเย็นนะบางทีก็อาจจะมีเป็นไข้บ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ เราก็ต้องการจัดการเรื่องยาก็ต้องให้ให้ทัน ให้ทันเหตุการณ์นะฮะ
ก็คือต้องหมั่นดูแล
ครับ
ตรวจสอบตลอดเวลาครับเพื่อ
อ่า เพราะ
อาการเบื้องต้นมาก็จะได้เห็นเลย
ครับ เพราะตอนนี้ช่วงนี้เรื่องลำปีเราก็มีวัคซีนคุ้มกันอยู่แล้วก็มันมันก็ไม่ไม่ร้ายแรงอะไร
นี่ แล้วเป็ดทำกี่ครั้งครับหนึ่งปี
ลูก สองครั้งครับ
สองครั้ง
ลำปี
ครั้งครั้งเดียวไม่อยู่ใช่ไหมครับ
อ่าก็หกเดือนหกเดือนครั้ง
อ๋อ
อ่าส่วนนั้นก็ไอเป็นไอปากไอพวกวัคซีนปากเท้าเปื่อยก็
ปักครับ
อ่าก็หกเดือนครั้ง
ครับ ก็อย่างน้อยก็ต้องปีละสองครั้งอะนะครับ
ครับครับ
ไม่ใช่เฉพาะจะหน้าฝนแล้วฉีดอย่างนี้ก็ไม่ทัน
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เราเราเราต้องทำก่อนเลย
ครับ การคัดแม่พันธุ์เข้ามาทำแม่บล็อกในฟาร์มนี่เลือกยังไงครับผม
อ่าจริงๆแล้วผมจะเลือกในด้านพันธุกรรมก็คือต้องการที่โครงสร้างอ่ากระดูกอ่าแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็อ่าโครงความลึก อ่าส่วนลึกได้แล้วก็มันมันเราก็มาใส่กับ อ่าพ่อพันธุ์ของเราตัวนี้มันก็จะ ออกมา ดีผลอ่าผลที่พึงพอใจ
ก็ที่นี่ก็จะเน้นผสมตัวเลย
ครับก็ส่วนใหญ่จะเน้นอ่าทับอ่าจริงเลยอ่าพ่อมีพ่อพันธุ์คุมฝูง
ครับ
ก็ที่นำเข้ามานี่ก็เอาเจ้าเรด้าเนี่ยคุม ก็คาดว่าคุยกับลูกชายว่าเดี๋ยวปีหน้านะอายุเขาครบห้าปีก็ว่าจะจะเข้ารีด นำเชื้อให้เกษตรกรที่เขาต้องการ
ครับ ถือว่าสอบถามกันเข้ามาเยอะ
ครับครับ
นะครับ
คือปีนี้มันเพิ่งอายุมันอ่าเขาเพิ่งได้แค่สี่สี่ปีเศษๆก็จะให้มันได้สักห้าปีเต็มแล้วก็
ครับ
อ่าอัตราน้ำเชื้อก็จะได้แข็งแรงขึ้นเยอะอะ
ครับ น้ำเชื้อก็จะแข็งแรงการจ่ายลูกก็จะนิ่งนะครับเรื่องพันธุกรรม
ครับ ครับครับ
นะครับ แสดงว่าพ่อตั้งแต่อายุ สอง ปี สาม ปีก็ถือว่ายังไม่นิ่งเท่าไหร่
ครับยังฮะยัง อันนี้ผมเพิ่งได้รุ่นลูกเอ่อได้ลูกรุ่นรุ่นที่สามอ่ะ
ครับ
อ่าก็กะว่าเดี๋ยวเราอีกรุ่นหนึ่งก็ ปีหน้าก็คงจะ เข้ารีดครับ
รีดนะครับ นี่นะครับพี่น้องการเลือกพ่อพันธุ์ก็ต้องหนึ่งก็มีผลงานแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ อืม
ค่อยเข้ารีดนะครับ เพราะว่าเกษตรกรจะได้เห็นผลงานก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าของงัวก็จะเห็นผลงานก่อนนะครับ ว่าเหมาะสมที่จะรีดบ่เหมาะสมที่จะแจกจ่ายไปบ่นะครับ พี่น้องบ่แม่นว่าเอามาแล้วรีดอย่างเดียว แล้วก็ไปลุ้นกันเอาปลายทางนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ พี่น้อง ที่นี่ใช้คนเลี้ยงกี่คนครับหลักๆ
ก็มีตอนนี้เอ่อด้านจัดการดูแลพัฒนาก็ลูกชายผมแล้วก็มีคนงานอยู่คนเดียว
ครับ
ก็จริงๆแล้วก็เราเราไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพราะมันมีเครื่องมือการช็อปหญ้าแล้วเราก็ไปใช้เครื่องมือช็อป
ครับ
อ่าแล้วก็มันไม่ได้อะไรมากมายก็ดูแลเรื่อง อ่าการอ่าวัวตัวไหนที่ว่าเออมันมีการเจ็บป่วยไหม อ่าแล้วก็เรื่องด้านจัดการก็ตอนนี้ก็มอบหน้าที่ให้แหละลูกชาย
ครับ
ก็ดูแลการจัดการให้กับเพื่อนชาววัวเออคือจะเอา ส่วนไหนใส่ตัวไหนเอ่อได้เอ่อตัวนี้ไม่ได้เนื้อตัวนี้ไม่ได้กระดูกก็ให้เขาจัด
อ๋อ
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องด้านพันธุกรรม
ครับ ก็ถือว่าให้บีดเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
ว่าด้อยด้อยตรงไหนจะเพิ่มตรงไหน
ครับ
นะครับ อนาคต เป้าหมายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ที่ผ่านมาก็โอเคนะฮะอ่าเลี้ยงวัวนี้ก็รู้สึกว่ามัน อ่าเห็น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 ผลตอบโจทย์ได้ไวอ่ะพอจริงดั้งเดิมผมก็ทำไร่อ้อย
ครับ
เสร็จแล้วไร่อ้อยก็มันก็ชักเบื่อเรื่องแรงงานแล้วก็ ตอนนี้ผมก็ทำเอ่อเอ่อลดน้อยลงมาเลยแต่ก่อนก็ทำหลายร้อยไร่เดี๋ยวนี้เหลือประมาณสามร้อยกว่าไร่
ครับ
ก็เลย กลับหันเหมาเอาวัวนี่แหละเป็นหลัก ไร่อ้อยก็เป็นเป็นรายได้นั่นไป
ครับ
มันคือมันพื้นที่ของตัวเองอะเราจะไปให้เขาเช่ามันก็ ก็เลยเครื่องมือเราก็มีแล้วแล้วก็ทำไป
ครับ ก็ถือว่าถึงบางช่วงก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าวัวรายได้ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
แล้วก็การจัดการการดูแลก็แค่สองคน
ครับ
คนสองคนอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
มันก็รายได้ก็ถ้าเทียบกับไร่อ้อยก็ถือว่าเยอะ
ครับ
นะครับ
ค่าใช้จ่ายมันน้อยคือเราตั้งเรื่องเอ่อทำต้นทุนเรื่องแปลงหญ้าให้อ่าก่อนแล้วก็มันต้นทุนมันมันมันเป็นต้นทุนต้นทุนหลักแล้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็มีเอ่อเพิ่มแม่บล็อกเข้าไปเพิ่มตัวเข้าไปแล้วก็มีวัตถุดิบก็มีอาหารเสริมในโกดังก็เสริมบ้าง
อาหารเสริมมีอะไรบ้างครับ พวกวัตถุดิบ
อ่าตอนนี้ที่ผมใช้ก็อ่าละอองกับฝุ่นข้าวโพดนะฮะ
ครับ
อ่าว่าที่ <coughs> และส่วนนั้นก็วัตถุดิบส่วนที่จะเอามาผสมอาหารก็มีพวกไอ้กากถั่วพวกอ่าไอ้ลำพวกกากปาล์มพวกเนี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็พวกฟีมิกอันนี้ก็ไว้เป็นอาหารอาหารหยาบให้กับไอ้บัวที่ยานม
ครับ
แต่ว่าแม่บล็อกคุมไอ้แม่ในฝูงผมก็หญ้ากับละอองไอ้ละอองข้าวโพด
ครับ อ๋อ ก็ไม่ ไม่ได้ผสมหัวอาหารให้กินเลย
อ่าฮะก็ก็ก็มีวัตถุดิบอยู่ตรงนี้ฮะก็มีฟางเสริมบ้าง
ครับ
ก็เป็นบางช่วงฟางส่วนใหญ่ผมจะเน้นหญ้าสด
ครับ
แล้วก็บางทีก็เอ่อเสริมด้วยละอองข้าวโพด
บราห์มันนี่เลี้ยงปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
จะเข้าปีที่เอ่อปีที่สิบแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นรวมรวมถ้ารวมกับลูกผสมผมก็เกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อแต่เฉพาะ
อันนี้ผมผมตัดลูกผสมออกไปก็มาเริ่มเลือดร้อยประมาณเลือดร้อยก็ใกล้ๆสิบปีแล้ว
ครับ สิบปีนี่ก็ถือว่าได้คำนวณไหมครับว่าตั้งแต่ลงทุนไปแล้วเลี้ยงมากี่ปีถึงระยะคืนทุนอย่างเงี้ยครับ
ก็เอ่อเราดูแลเขาดีอ่าผลผลิตอ่าที่เขาให้ลูกดีก็ไม่กี่ปีนะฮะ
ครับ
ก็ระยะสองสามปีนี้ก็เห็นผลแล้วฮะ
อ๋อ ก็ถือว่าคืนทุนไวนะครับพี่น้อง
ครับเราเราดูแลเขาให้ดีเราการกินอะไรก็ให้เต็มที่อ่ะ
ครับ แล้วก็พยายามลดต้นทุน
นะ
นะครับพี่น้อง
ไอ้เรื่องการกินผมอ่าผมอ่าในในส่วนของฟาร์มผมอะผมให้กินเต็มที่ผมไม่ไม่ save อ่าให้เขากินทั้งวันทั้งคืนเลย
ครับ ครับ
อ่าเช้าเย็นมาผมก็ลงรางเลยเช้ามาก็มันจะเรือตกค้างนิดหน่อย
ครับ
เรื่องยาเรื่องอะไรผมให้กินตลอดผมไม่ไม่ไม่ save
ก็
ไอ้ที่ว่าการจัดสัตว์ว่างัวอ้วนแล้วจันตัดสัตว์มันแต่ของผมไม่ไม่มีปัญหาของผมเต็มร้อยทุกตัวนะ
อ๋อ เรื่องการเป็นสัตว์นะครับ
ครับ
บาง บางคนบางฟาร์มจะบอกว่า อย่าเลี้ยงให้มันอ้วนเยอะจะมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์เรื่องการเป็นสัตว์นะครับ
วัวอ้วน ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ แล้ว
แต่ที่นี่ไม่มี
ไม่มีแล้วผมการคลอดนี่ผมไม่ค่อยมีปัญหานะผมก็คลอดง่าย
ครับ
อ่าไม่ว่าวัวจะเฟรมใหญ่หรือเล็กอะไรเนี่ยคือการคลอดเขาจะคลอด โอกาสที่จะช่วยเขานี้น้อย
ครับ
เขาจะคลอดของเขาธรรมชาติของเขา
ครับ นี่ก็เป็นข้อดีของการปล่อยแปลง
ครับ
นะครับ
ครับ
เน้นหญ้านะครับพี่น้อง
ครับ
ถึงจะอ้วนก็อ้วนแบบธรรมชาติ
ครับ
ไม่ได้อ้วนอาหาร
ไม่ได้อ้วนอาหาร
ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับ
ครับ ครับ
ฝาก
ระบบ
ฝากถึงมือใหม่นะครับ ที่กำลังหาวัวจะเลี้ยงหรือคิดจะเริ่มเลี้ยงวัวครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ก็ขั้นแรกก็แนะนำถ้าเรามีพื้นที่เรายังไงเตรียมหญ้าก่อน
ครับ
พอได้แปลงหญ้าก็เราก็คือเราเป็นทุนหลักละ
ครับ
ทีนี้พอหญ้าเรามีหญ้าซะแล้วเราเพิ่มตัววัวเข้าไป เราก็อยู่อย่างสบายแล้วละว่าเราไม่ต้องไปต้องไปซื้อไปหาเขามา
ครับ
วัตถุดิบพวกนี้เราอยู่ในแปลงของเราเราไม่ได้ไปไล่ทุ่งเรา สามารถเราจัดการของเราได้เลย เราจะอีกส่วนหนึ่งจะปล่อยเดินแปลงก็และเล็มไปส่วนหนึ่งจะเป็นหญ้าที่ตัดถกเอามาให้กินก็ ทำไว้จัดไว้ ไอ้ตัวเนี้ยผม มองดูแล้วดีผมที่ผมทำไร่อ้อยต้นทุนมันมันมันไม่จบอ่ะมัน <laughs> มันยันฤดูการเก็บเกี่ยวเลยคือวัวนี่เราสร้างหญ้าได้
ครับ
ครั้งเดียว
ครับ
แล้วมีถ้าเกิดมีระบบน้ำช่วยได้ก็โอ้โหอันนี้ก็กินไปเถอะ
มันก็เหมือนลงทุนกับวัวครั้งเดียวแล้วก็กับหญ้า
ครับ ครับ
นะครับพี่น้อง แต่ถ้าเป็นทำไรอ้อยนี่ตั้งแต่
<laughs>
จ้างไถจ้างปลูกใส่ปุ๋ย
ครับครับ ใช่
จ้างตัดจ้างขนนะครับพี่น้องทุกขั้นตอนนะครับ
ครับ ครับ คือทำพืชไร่เราต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงวัวเนี่ยเราสามารถเรากำหนดของเราแล้วก็เราก็จัดการของเราเองได้หมด เราไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางไง ถ้าทำระบบเป็นงัวไอ้พัฒนาพันธุ์อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าทางงัวเนื้อมันมันก็ต้องไประบบราคาเนื้อมันมีราคากลาง
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง มีอะไรจะแนะนำอีกไหมครับ
นะฮะก็นี่ก็ฝากจัดการเพื่อนชาววัวแล้วก็ เกษตรกรที่ที่ที่นั่นนะคือ แรงโดนบันดาลใจก็คืออยากจะให้เนี่ยทำเรื่องหญ้าแล้วก็เราก็เตรียมที่ไว้แล้วก็สร้างวัวขึ้นมา
ครับ
อ่าเราก็ปรับปรุงการจัดการก็พัฒนาไปเรื่อย
ครับ มันจะง่ายนะครับถ้ามีแปลงหญ้าแล้วมันจะง่ายไม่เหนื่อยนะครับพี่น้อง
ๆครับครับ ครับ ครับ ก็เนี่ยก็คือมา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 เห็นกับตัวเองทีแรกผมก็ขลุกขลักอ่ะผมยังไม่ได้ทำหญ้าทำอะไร อ่าช่วงนั้นเลี้ยงลูกผสมอ่ะตอนนี้พอเริ่มมาลูกร้อยก็ปรับปรุง อ่าการจัดการของเราให้มันให้มันเข้าระบบแล้วมันก็ ไม่ไม่เหนื่อยอะ
ครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับเผื่อใครสนใจเข้ามาดูวัวหรือขอความรู้เกี่ยวกับวัวครับ
อ่าเรื่องช่องทางการติดต่อนี้เดี๋ยวทางลูกชายผมเลยซัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์แปะให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวขอหลังไมค์แล้วก็แปะให้นะครับพี่น้อง
ครับครับ อ่าฮะ เพราะเขาทำ
มื้อนี้
YouTube แล้วก็ทำไอ้ ไอ้ทางเฟซไลน์ไว้
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะครับ
ครับครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับทางฟาร์มที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับพี่น้องแล้วก็พาชมวัวแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้เกษตรกรนะครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ